ตอนนี้ขวดแก้วราคาถูกมากเลยนะคะ อาลีทั้งเราก็ ไม่รู้จะมีที่เก็บตรงไหนแล้วค่ะไม่มีที่จะเก็บแล้วก็เลย มา เข็นเอาสอบที่มันแตกๆนะคะทุกคน
คัดไปบางๆ
คัดไปพลางๆนะคะ กว่าราคาจะขึ้นนี่ค่ะ ปีกว่ามันแตกแบบ สอบมันแตกแล้วนะคะ เราก็ไม่มีที่เก็บนะคะ ทุกคนซื้อมาราคาถูกๆ ก็เลยวันนี้ว่างๆค่ะมาคัด นี่ค่ะ คัดแก้วแยกสีค่ะ เผื่อว่าราคาพุ่งขึ้นเราก็จะได้ เอาไปขายได้เลย นี่สีแดง นี่สีขาว สีเขียว คัดทิ้งไว้เล่นๆแยกไว้นะคะ กว่าจะได้เอาไปขาย เพราะตอนนี้ราคาถูกมากค่ะ บาทกว่าๆเองค่ะ ร้านข้างบ้านเรานี่ ขาวนี่บาท 7แดงบาท 5เขียวบาท 6ยังถูกมากๆขายไม่ได้ค่ะ